อ่าประมาณนี้ไม่เห็นโลโก้ละ ได้ปะ <laughs> กลัว อะไรอ่ะ ใครกินอ่ะอันนี้ใครกินอ่ะ บินอยู่ดีเหรอใช่เหรอบินอยู่ดีเหรอ กูจะดูอ่ะแหมกูจะดูอ่ะ แล้วกูจะดูอ่ะ ดูดีอะไรอ่ะ เนี่ยไอ้แจ็คเมาชาแล้วชอบไปตีงูมากินเนี่ย จอไม่ตรงเออผมปรับไหมมันไม่ตรงเฉย เออ เมาเซิงเลยป่ะเนี้ยเมาเซิงเลยอ่ะ อันนี้เมาเซิงเลยเมาเซิงเลยเนี่ย คืออะไรวะ มีดโกนก็มีดโกนเถอะเจออันนี้เข้าไปนะรู้เรื่องไม่เจ็บ อ๋อนี่เหรอ ขนแว็กเหรอ
Put on these glasses, and you'll enter the world of the game. Put on these glasses,
อะไรวะ
and you'll enter the world of the game.
เมื่อไหร่จะ TikTok คลิปยังไม่เสร็จเลยซิก้าทำ เอ็ม วี ให้ พี เอส อยู่ครับ
ผมอ่ะ ก็เลยเล่นตองแตงพ่อพรศักดิ์สองแสงผมอ่ะ ให้หน้าพสองแสนได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ
<laughs> ยิน ไม่ละเดี๋ยวเราก็พับจอดูทีนึงไงนี่ไงเดี๋ยวเราก็พับจอแบบปุ๊บอ่ะ ผมไม่ดู TikTok นะครับอันนี้ผมไม่ได้ดู TikTok นะ นี่ผมไม่ได้ดู TikTok นะอันนี้ ปุ๊บอ่ะแล้วผมก็กลับมาปะอ่ะเห็นปะ
เออ
ทำไมคนไลค์เขาเยอะจังวะ สี่แสนเลยเหรอ เหี้ย กูอยากดังแบบนี้มากๆกูอยากดังมากๆมีคนกดหัวใจสักสี่ห้าแสนอ่ะ คนเล่นเกมเหรอใครวะ มิเกล มิเกล ก็พูดนะเหรอก็เหี้ยแล้วมันเป็นของเขาไอสัตว์แต่เขาก็ด่ากูเลยนี่ กันเนอร์เน็ตเวิร์ก
เฮ้ย what's up ชอดิ คุณอยากไปออกเดทกับผมไหมอ่ะ ผมว่าจะชวนคุณไปสยามนะใกล้ๆ
เอากระเป๋าก่อนได้ปะ
ได้เลยได้เลย
คุณทำมืออะไรของคุณอะ
ทำ hand sign ไงล่ะ แก๊ง member อะอยู่ แก๊งนี่ไงแมวเหมียวอ่ะไม่รู้จักเหรอแมวเหงา
ดูในแท็กเหรอในแท็กผมไม่ไม่ค่อยมีใครแท็กเพราะว่าผมไม่นี่ ผมไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้เล่น TikTok อยู่แล้วไง
แม่
ไอ้ซอบกันเนอะ
ไอ้วันซอบอาร์ตี้ไม่ได้เจอนานนะเพื่อน
จุกคนจังหวัดอะไรอ่ะผมอยู่ปทุมมาตอนเนี้ย
เตยช่วงนี้สบายดี
เมมฟิกคอนเตอร์เพื่อนผมมีเงินให้คุณสองร้อยอ่ะคุณนอนตรงนี้เนี่ยเลยเพื่อน
ได้ได้กำลังช็อตเลย
เอาเลยนอนเลยนอนเลย
ขอขอเงินเร็วๆนะเพื่อน
ไปเลยปะ
แต่ทรงแต่ทรงไอ้คนนี้เท่นะเว้ยผมมองไปมองมาทรงคนนี้แม่งเท่อยู่นะ
ตลกไอ
ไอ้กันเนอร์เน็ตเวิร์กเนี่ย
เรา
ทรงมันเฟี้ยวอยู่นะ
เฮ้ย
ปทุมปทุมเลยอ่ะ
เอ้ย what you mean man ค่าตัวอะไรนายเพิ่งโดน
คลิปแรก TikToK เองก็เหี้ยแล้วมาว่าเป็นเทจอะ
ไม่มีหรอกนะไม่มีหรอก
ทรงมันเท่นะแต่มันรั่วนะ เออ นี่เขาเป็นอะไรอ่ะ
เพื่อนเบิด
ไปหนักแล้วนี่อันนี้ไปหนักแล้วเนี่ย อันนี้ไปใหญ่แล้วนะคนเนี้ย
เพื่อนเบิด
ไม่หาหลับหานอนมันไปใหญ่แล้วเนี่ย
ขอ
จะโชว์ให้เด็กดูอีกแล้วเอาอีกแล้วแอคอีกแล้ว
Look,
วี อาร์
I just flipped the switch.
อ๋อดูดูดูมือมันเป็นที่อะไรอะ ไปหนักแล้วไอ้เหี้ยนั่นเมื่อกี้
ไม่สบายนะเธอฉันเป็นห่วงเธอนะเพราะกลัวว่า
เชื่อไหม
ได้เจอ
เฮ้ยกูกำลังพูดเลย
นอนหรือยังไม่สบาย
เชื่อไหมว่าผมเคยดูคลิปแนวนี้บ่อยนะเว้ยแล้วแล้วจะมีคนมาพิมพ์บอกว่าถ้าถอดแมสมาก็ไม่ได้หล่อเชื่อผมปะถ้าเขาไม่ถอดแมสอ่ะ
นะเธอ ฉันเป็นห่วงเธอ
มึงมึงมึงดูคอมเมนต์นะเนี่ยดูดิ ดูง่ายๆเองว่ายืดผมคืออะไรวะ ตัดเถอะ
เธอเนี่ยกับฉันมันก็มากพอแล้วแค่ได้
มาอีกแล้ว ไม่เชื่อ โอ้มึง เนี่ยกูจะทำไอจีปิดหน้าอย่างเงี้ยแล้วกูก็เขาก็เขาก็เขาก็จะบอกว่ากูหล่อเลยเอาปะ ทำอย่างงี้ป่ะเอาปะถ้ากูทำอย่างงี้ป่ะล่ะ กูหล่อจริงเลยถ้ากูได้ปิดหน้า
Yo, yo, Pierre, you wanna come out?
เอาปะ หล่อจริงเลยอ่ะแบบคนคนกดหัวใจให้กูประมาณสี่แสนล้านแปดแสนแสนหัวใจอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ทำแบบกินมาม่าก็เฮียละ
Status อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนนึงมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
ที่ไปเต้นทำไมอ่ะ ไอ้เฮียไม่ใช่กู อันนี้ทรงอะไรอ่ะอันนี้ทรง ผมเคยมานั่งดูอยู่นะทูทูทูบ็อกลากไซบ้าที่เขาตัดอ่ะ ผมเห็นมันเต้นอยู่ท่าเนี้ยท่าเดียวเนี่ยผมนั่งดูมันอยู่นะ แต่คนกดไลค์แม่งโคตรเยอะอะดูคนดูมันโคตรเยอะอะ แบบเต้นอย่างเดียวนะเต้นอย่างเดียวเลยดิ นี่เลยพม่าฟอร์มช่างดูแม่งพิมพ์ดิเหี้ยยี่ TikTok ที่พิมพ์แรงกันจัดอะ พิมพ์บ้าจัด เอ้า นี่มันจุกตอนโตนี่ เอ้ยเนี่ยหน้าตาผมประมาณนี้เลยแบบหน้าตาแบบไม่ได้หล่อมากอะ นี่มันจุกตอนโตนี่ แล้วให้เอาจุกตอนโตไปตรงนั้นน่ะเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ถามเขาได้ปะ นี่นี่ใช่พี่ตุก นี่ใช่พี่จุก ตอนโตหรือเปล่าครับตอนอายุประมาณสักสามสิบบวกอะ ใช่เหรอเนี่ยนี่ใช่เหรอเนี่ย เป๊ะเลยเนี่ยเป๊ะเลย <laughs>
Oh my god, thank you.
ก็อยากอยากเล่นแอปเนี้ยว่ะอยากเล่นแอปแบบนี้แล้วก็คุยกับฝรั่งอะ แต่กูพูดฝรั่งไม่เป็นอันนี้ เออ เดี๋ยวถ้าวันไหนผมได้เปิดกล้องทุกคนผมพูดตรงๆเดี๋ยวรอเลยกูได้เปิดกล้องวันไหนนะกูจะกูจะทำ เนี่ยกูกูจะเล่นแอปเนี้ยคุยกับฝรั่ง
I asked my friend.
With umbrella, umbrella, twenty eighteen in that Porsche Carrera.
ไปหาแบบฝรั่งแบบ เฮิมเฮิมอ่ะแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะบึ้มบั้มบึ้มบั้มซัมโบ้อ่ะ
Oh my god, thank you.
เดี๋ยวรอรอรอมีกล้อง ก่อน
I asked my friends.
รอมีกล้องก่อน รอมีกล้องก่อนเดี๋ยวผมเอาแน่ผมเอาแน่จริงๆผมเอาแน่ อยากคุยกับไอ้นี่มากเลย อยากคุยกับฝรั่งที่หายเลย ให้ดูแท็กกันไหนเนี่ยเหรอ ตีอะไรอะตีหมาเหรอ ตีอะไรหมาเหรอหมาหรืองู ไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าตีหมาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าตีหมาไอ้สัตว์น้ำแข็งไอ้เหี้ย จะแดกต้มทั้งทีเสือกเอามาลงคลิปอีกนะมึง <laughs> ไอ้เหี้ย จะแดกต้มทั้งทีเสือก เอามาลงเฉยเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบูเยตินะเนี่ยมึงทำอย่างนี้เลยเหรอ ขอได้ไหม
ขอโทษนะครับ แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ
ไก่โต้งเพลงไก่โต้งอ่ะ ไม่ไม่ทับไม่ไทย ระวังบินเหรอเนี่ยก็ปิดปึ๊บปิดไม่ดูหนึ่งทีประมาณสักหนึ่งนาทีให้รู้ว่าผมทำอะไรอยู่ อ่ะเปิดแล้วก็เปิด จี ที เอ ปั๊บนี่คือสูตรนะ ปึ๊บเปิด จี ที เอ หนึ่งทีปึ๊บ กำลังเล่น จี ที เอ อยู่ตอนนี้นีโม่จับจับจับทางผมไม่อยู่ตอนเนี้ยปึ๊บ ปึ๊บผมก็กลับมาเล่น TikTok ต่อ นีโม่จับทางผมไม่ถูกกันตอนเนี้ย อะไรอ่ะ งูเหรอ งูปลอมเหรอ ปึ๊บแล้วก็ปิดทีนึงปั๊บอ่ะเห็นปะเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมเล่นอะไรอยู่ นีโม่ก็ไม่รู้จัดจับทางผมยากจัดอ่ะผมบอกเลยนีโม่อ่ะ ยากที่จะเอาผมอ่ะยากที่จะเอาผมลงอ่ะ ปั๊บกลับมา TikTok ต่อเห็นปะนีโม่งงเข้ามางงเลยตอนเนี้ย ไม่ปิดปิดหลอกนีโม่ไง จานออนบาร์เบอร์ กูดูจานออนบาร์เบอร์ดีกว่ากูอยากตัดผมเป็นเหมือนเป็นเหมือนเอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ พิมพ์ไงวะ พิมพ์ไงวะอาจารย์อ้อนอ่ะ <laughs> หลอกคนดูด้วยอ่ะ อาจารย์อ้อนกันงาเหรออ้อนกันงาเหรอ นี่มาแล้วครับสวัสดีครับผมจานอ้อน พบกันอีกแล้วนะครับผม ลองทรงต่ำผู้หญิงโอ้โห
ชื่อแม็กครับ
เป็นเรื่องแล้วมึง
จากบ้านอะไรเอ่ย
ผู้หญิงมาตัดด้วย
มาจากบ้านม่วงนะครับ นี่ดูทรงผมยังไม่ตัด ทรงผมยังไม่ตัดนี่ รู้สึกว่าจะมาแบบเป็นคล้ายๆบ๊อบแต่เขาจะมาตัดเป็นรองทรง ตัดรองทรงนี่ ผมจะตัดให้ดูนะครับ วิธีตัดของผม หนึ่งผมจะเอาเบอร์ เบอร์สามนะครับเนี่ยสวมกับฟัน ฟันแบบนี้ แล้วเขาก็จะตัดเป็นรองทรงต่ำนะครับนี่ดูรองทรงต่ำวิธีตัดของอาจารย์น้อยคำนวณจากจากมุมโมโหนกแก้มมาหูกลางหูหลังหู
เป็นเรื่องและไอสัตว์ และผู้หญิงมาตัดด้วยเปลี่ยนมุมด้วย
ผมจะใช้เบอร์สามนี่สวนลงอย่างนี้นะครับ
ต้องตอกชื่ออะไรเหรอ ชื่อจุกกู้ Official แล้วอย่างนะครับ
ดูนะครับ คือมันจะเป็นรองทรงต่ำเลยดูนะครับ
ครับ
อืม ปึ๊บอ่านี่เห็นไหมครับปึ๊บ
โห
เขาจะตัดเป็นรองทรงต่ำแต่ผมทำแบบนี้ก่อน
แล้วมึง แล้วมึงดูได้แล้วมึงดูเด็กดิมีความสุขจัดกับการโดนตัดอะไอ้เหี้ย
ด้านหลังก็เช่นเดียวกันดูนะครับ คือใช้เบอร์สามเป็นตัวสวนลงนะครับ ผมที่ยังไม่ตัดนี่เป็นผมบ๊อบนะครับเนี่ยเป็นเด็ก กำลังเรียนมหนึ่งจะมาตัดตอนปิดเทอมตัดเป็นรองทรงต่ำ
แน่ จำไว้นะหนู
อย่างสวยเลยรอด้วย
เดี๋ยวเพิ่มเสียงแป๊บนึง
อืมดูฝั่งซ้ายฝั่งขวา ผมก็ทำแบบนี้แหละครับเนี่ย โดยใช้เบอร์สามเนี่ยเป็นตัวกรีดลงนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ
อันนี้ให้ดูนะครับอันนี้ให้ดูอะไรเนี่ย
ฝั่งนี้มายืนฝั่งนี้ ครับเออนี่
ให้ดูจานอ้อนเหรอ อันนี้ไม่ให้ดูผมใช่ไหม
อย่างนี้ครับรับรองเป็นรองทรงต่ำแน่นอน
ครับ
ดูนะ
<laughs> มหนึ่งยังมาตัดแบบนี้อีกเหรอ
ครับทีนี้ ฝั่งหลังนี่เราได้ฐานแล้วดูนะฮะ
<laughs> เมื่อช่างบอกออกเอานิดเดียวเหรอ
ได้ฐานเป็นรองทรงต่ำแล้ว
โอ้ยเหี้ย ลองทรงต่ำผู้หญิง
เราก็เอาหวีใหญ่มา
คืออะไรคือผู้หญิงแต่ตัดแบบทรงผู้ชายเหรอ
หวีใหญ่ เอาหวีใหญ่มาตัดอย่างนี้นะครับดูวางหวีเบาๆให้อยู่ราวๆโหนกแก้มดูนะฮะ วางหวีใหญ่งัดฟันหวีออกสาม
เอ้ยเขาใช้หวีแล้ว
ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันอยู่ฐาน
ไปบอกเขาเยอะไงไม่ไม่ไม่ใช้หวีเขากลับมาใช้หวีแล้ว
ลงแถวฟันหวีหงายสามสิบองศา
แต่ก็ไม่ต่างอะไรกับใช้มือเลยนะ พูดตรงๆเลย
ให้เป็นให้อยู่ในระดับต่ำกว่าคิ้วนิดนึง
ทรงทอมเด็กเหรอ
และ ก็ให้อยู่เหนือริมใบหูประมาณเซนหนึ่ง ก็จะเป็นรองทรงต่ำโดยปริยายเลยครับเนี่ย
<laughs> เลือกถูกร้านด้วยเหรอ
ครับ เพราะเราเอา guideline ด้านล่างเนี่ยเป็นตัวแบบ guideline แปลว่าต้นแบบที่เราทำไว้
เขาใช้หวีแล้วตอนเนี้ย
เมื่อสักครู่ใหญ่ๆนี่เองคือโดยใช้เบอร์สามเป็นตัวจิกลง นะครับเนี่ยทางด้านข้างก็เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูฝั่งหลังครับ ฝั่งหลังนี่เราหงายฟันหวีออกสามสิบองศา แล้วก็หวีด้านหลังลงผมเขามัดรวบมามันก็ยังไม่ทันเข้าทรงดีเท่าไหร่
แต่มีใครมีใครเคยแบบเรียนเรียนเรียนตอนประถมแบบตอนมัธยมปะตอนมัธยมจะไม่ค่อยเจอหรอกแต่มัธยแต่พัดประถมเนี่ย
เราต้องหงายออก อย่างนี้
ไอ้พัดลมตัวเนี้ยผมโคตรน่ากลัวนะ
อืม
เคยปะใครเคยเรียนประถมแล้วเจอพัดลมแบบนี้ปะแล้วอยู่บนหัวแล้วสายแบบปะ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 อะแล้วเหมือนจะหลุดไม่หลุดแหล่อะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่อะ
อย่างนี้นะครับเราดูฝั่งขวาทีนี้ เช่นเดียวกันหงายฟันหวีสามสิบองศาใช้ guideline ข้างล่าง
โคตรน่ากลัว นะ
สั้นแค่ไหนเราก็เอา guideline ขนาดนั้น
พัดลมเนี้ยน่ากลัวจริงนะ
เราก็มาดูฝั่งนี้นะครับทีนี้
ไปกินเดี๋ยวกิน
นี่
เออ น่ากลัวนะพัดลมแนวนะ ได้แบบผมยิ่งไปดูผมยิ่งไปดูหนังเรื่องอะไรไม่รู้อะ
ทีนี้ก็โหนกแก้มโหนกแก้มหงายฟันหวีสามสิบให้อยู่ประมาณคิ้ว
หนังเรื่องอะไรไม่รู้แล้วมันเป็นพัดลมเนี้ยหล่นลงมาแล้วพัดคออะพัดคออะ น่ากลัวแล้วแม่งหนักด้วยไอสัตว์พัดลมเนี้ยผมเคยยกนะเว้ย
เห็นชัดไหม
ร้านคอมก็มีแต่ร้านคอมส่วนมากผมไม่ค่อยเจอร้านคอมผมเจอแต่ไอ้พัดลมติดผนังอะ ไม่ได้ติดไม่ติดไม่ใช่ติดเพดานอะติดผนังอะพัดลมติดผนังอะ
ครับทีนี้เราดูด้านหน้าด้านหลังให้มันเท่ากันจริงๆแล้วก็มาดูด้านหน้านะครับ
โดเรมอนอ่ะไม่ใช่หนังเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะเป็นหนังเลยอ่ะเป็นหนังเลยอ่ะ
จะพอเลยนะครับตอนนี้เป็น guideline แล้ว
ไม่ใช่การ์ตูนอ่ะ
แล้วผมก็จะให้ดูว่านี่คือการตัดรองทรงแบบง่ายๆครับ ดูภาพที่เสร็จแล้วทรงเมื่อกี้นี้ดูนะครับสวยมากเลยฟื้ดูด้านหน้าด้านหลัง
สมัยก่อนตอนปหนึ่งอันใหญ่ตกเออแต่ก่อนก็มีอันตกกันไม่มีครับไม่มีคนเหมือนกัน
ดูนะครับภาพที่เสร็จแล้วให้ดูอย่างชัดเจนเลย ตัดเป็นรองทรงต่ำรองทรงต่ำนะครับ ดูนะครับนี่
เยี่ยเหมือนพระมเหสีเลยว่ะ
ดูทั้งหน้าทั้งหน้านี่ ขอขอบคุณมากเลยครับตอนนี้จบมสองยังครับ
โอเค อาจารย์อ้อนสั่งสั่งไอ้นี่แล้วสั่งออกยาละ
อยู่ปห้าอยู่เลยครับ ชื่ออะไรจริงๆบอกชื่อจริงครับ
เด็กคนเนี้ยไป
ฮะ
ไปเลยกรุงศรีไอ้หนู
สัตตรัศมีครับสวัสดีครับสวัสดี
รับรีบคมรับรับมีดเลย
ครับชาวเน็ตช่างอ้อน หนูชื่ออะไรเอ่ย
ดูดิ มาอย่างกับพระมเหสีตอนกลับเสือกได้เป็นไอ้นี่ทหารของเจ้าพญา
ชื่อมุกครับ ตัดเป็นรองทรงต่ำรองทรงต่ำนะครับ
<laughs>
ดูนะครับนี่เห็นไหมครับ
ตอนมา ตอนมาอย่างกับพระมเหสีดูดิผมยาวอย่างกับพระมเหสี
ข้างหน้านี่ครับชาวเน็ตช่างอ้อน หนูชื่ออะไรเอ่ยรองทรงต่ำ
นี่ตอนกลับไป สัตว์ไปเป็นทหาร
รองทรงต่ำนะครับ
สั่งออกยา
ดูนะครับนี่เห็นไหมครับปืด ปืดดูทั้งหน้าทั้งหน้า
<laughs> สั่งออกยาสั่งออกยาไปไอ้หนู
ขอขอบคุณมากเลยครับ ตอนนี้จบมสองยังครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหนักจัด ไอ้เหี้ย พอไหมเหี้ยกูดูจานออนแล้วกูยิ่งปวดหัวว่ะกูไม่กล้าคือพอ พอกูดูจานออนแล้วกูไม่กล้าไปตัดผมร้านไหนเลยนะจริงๆนอกจากร้านที่เคยไปตัดแล้วแล้วแล้วเรารู้จริงๆอ่ะ
ห้าอันดับคนที่ขี้เกียจที่สุดในโลก
โอ๊ย เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
อุ้ย
สามแปดสามครับ
ดูแท็กอ่ะ
สามแปดสาม
อะไรวะ ไม่ให้น้ำเกลือกูเลยนะ
ฮัลโหลครับ สามแปดสามครับ
ให้ให้น้ำเกลือผมหน่อยได้ไหม โอเคตายก่อนแล้วกัน แป๊บนึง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 รอนี่ก่อนเดี๋ยวให้น้ำให้ให้ให้เขาให้คำเกลือ
สามแปดสามครับ
มีมีอาหารผมไหมครับใส่บินมาแล้วครับไม่มีโทรศัพท์ ขออาหารกับตังค์พันหนึ่งได้ไหมครับแล้วก็ใส่บินแบบมารวมเลยอะ
ครับ
มาละมาละ เจออีกแล้ว ซีออนคืออะไรครับทำไมอะ ทำแก๊งเราช่องแล้วดูในไหน YouTube อ่ะผมก็ไม่ได้ YouTube อ่ะ ผมบินเลย YouTube อ่ะ ดูแท็กใช่ปะ โหแล้วมึงแท็กมาซะเยอะเลยสัตว์
Welcome to the bar.
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูสาหลุดจากโคจรคูบามาแล้วมึงก็พากูกลับไปดูอีก
Three, two, one, go.
นี่พลังแห่งคูบาให้เด็กๆเล่นสไลเดอร์ หนักเลยนี่หนักจริง
มันอยู่ในตัวต้องออกเกมเข้าใหม่ใช่มันถึงจะกลับมา
ไม่อยู่แล้ว
โอ้โหกูติดคิวต่ออีกดีเจริญอย่าง
คูบา
เฮ้ยเอาเอางี้ ผมมีอะไรจะบอก
ครับทำไมอ่ะ
ชื่อชื่ออะไรนะ
เหรอ มาลีหนูมาลี
หนูมาลีหนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูนี่มีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
ไม่เข้ากับเพลง
ชื่อชื่ออะไรเหรอครับ
อะไรวะ
ชื่อมาลีครับทำไม
ผมไม่ได้เกียร์เลยเหรอไม่ได้เกียร์เสียเลยเหรอ
มาลีหนูมาลี
หนูมาลี
ที่ผมฝันนะคือผมจะเล่าให้ฟังคือผมอ่ะใส่เสื้อที่มันชอบใส่คือสีดำใช่ไหม ที่มีสร้อยอ่ะผมก็เลยพูดกับเสื้อมันว่า
ครับสวัสดีครับ
อยากเจอมึงเนี่ยอยากเห็นมึงเนี่ยหรืออะไรก็ได้ทำให้กูรู้หน่อยว่ามึงยัง
ไปถึงแล้วไม่มีใครอยู่แล้วหมอมาชุบ
แล้ว
แบบใหม่แล้วว่ามีเลขบนหัว
แล้วแล้วพอผมหลับผมก็ มันก็มากอดผมในฝันแล้วไม่พูดสักคำด้วยแบบไม่เคยพูดเลย แต่ผมแต่
เคนเข้ามายัง
แก่ในบ้านผมก็บอกว่า
ยังนะครับ
ถ้าคนที่เสียไปแล้วอ่ะมาเข้าฝันเขาจะพูดไม่ได้ บอกอย่างนี้นะใช่ใช่เขาบอกว่าเขาจะไม่พูดไม่อะไรเลย ที่ผมฝันนะคือผมจะเล่าให้ฟังคือผมอ่ะใส่
แต่เวลาขาด
อันนี้เขาเรียกว่าปัก
แต่เวลาขาดใครไปก็แบบไอ้นี่นะ ขาดใครไปแล้วแบบรู้สึกว่าแบบมันแบบ มันก็ขาดอะเหมือนคนขาดไปจริงๆนะ เพราะแต่ก่อนอยู่ เจ เค อยู่ผมได้เล่นกับหน่วยประมาณสองสามวันมั้งในนามแก๊งอะ เออเหมือนมันขาดไปอ่ะ ผมถึงผมแบบไม่ค่อยได้สนิทแบบกับหน่วยผมก็แบบยังรู้สึกได้อะว่าแบบแก๊งนี้ไม่ต้องไม่ไม่ขาดไปไม่ขาดใครไปไม่ได้จริงๆอะ แก๊งที่เราอยู่กันอยู่อะแต่ตอนนี้ เจ เค อะนะ อันนี้แอคอะไรอันนี้แอคอะไรเนี่ยอันนี้แอคอะไร แท็กมาแอคเหรอ หรืออะไรตบให้ด้วยเดี๋ยวตบให้ด้วยแก๊งเนี้ยเดี๋ยวกูตบให้ด้วย กูตบนะยันหน้าบ้านด้วยกูตบยันหน้าบ้านเลยแก๊งเนี้ย โอ้เอาอีกแล้วไอ้สัตว์
สวัสดีครับ ผมแจ็คกี้ เจ เค ครับ
กลัวกลัวกลัว คนอื่นกรี๊ดแต่กูกลัวไม่เอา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  เหี้ยกลัว
สวัสดีครับ
กลัวเหี้ยเสียงเหี้ยเสียงเหี้ยจัดไอ้สัตว์ กลัวกลัวกลัวไม่เอาไม่เอาไม่เอา เหี้ยกลัว
โทรศัพท์กู
กลัวกลัวกลัวนี่กลัวนี่กลัวจริงด้วย <laughs> ใครเขินเนี่ยมึงเขินนี่สัตว์
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.